ฮะถ่ายคลิปอยู่กับแม่จอยแล้วเป็นอะไรคะโอ๊ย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  เป็นอะไรคะลูก กลัวอะไรคะฮะ แม่จอยถ่ายคลิปอะไรอยู่ จกไหเหรอ ทำอะไรเนี่ย
กล่อง
ฮะจกกล่องใช่ไหม
อะไรอยู่ในกล่องจ๊ะจ๋า
มันตัวอะไรอยู่ในกล่องใช่ไหม
จ๊ะจ๋าตกใจเลยอ่ะ
โอ้แล้วจ๊ะจ๋าจับแล้วจ๊ะจ๋ากลัวเหรอคะ แล้วมันเป็นอะไรอ่ะหนูรู้แล้วยังแล้วหนูมานั่งร้องไห้เนี่ย แต่เราต้องถ่ายให้จบนะคะเดี๋ยวหยุดพักก่อนก็ได้ หยุดร้องไห้ก่อน
ไปทำใจให้มันร่มๆก่อน
หยุดร้องไห้ก่อนเนาะแล้วเรามาถ่ายต่อเนาะ ไม่ต้องร้องแล้วค่ะ แค่นี้เอง อ๋อ เอาละงอนใหญ่เลย
อันนี้ไม่มีลงโทษนะ
เราให้ทายเฉยๆจับดูเฉยๆว่ามันคืออะไรแล้วเราก็ เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวหยุดพักก่อนก็ได้มาหยุดก่อนแป๊บหนึ่งเนาะโอ้ตกเก้าอี้อีกต่างหากมา เก้าอี้อีกต่างหากมาลุกขึ้นมาเร็ว โอ้ไม่เอาละไม่เอาละป่ะ จะหยุดพักก่อนเนาะ น้องกลัวอะไรอ่ะที่ให้จับอ่ะน้องกลัวอะไรคะแม่ไม่ได้อยู่ด้วย
พวงไข่
ไหนขอดูซิไอ้พวงไข่หน้าตามันเป็นยังไง
อยู่เนี่ยค่ะ
ฮะ
พวง
อ๋อพวงไข่เนี่ยเหรอ
เป็นไข่ของไก่ในท้อง
อ๋อนึกว่าเป็นไข่ของกบสิอีก
นั่นแหละอุทัย
โอ้โห
อุทัยเทวี
อันนี้กบอุทัยเทวีเลยเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยโอ้โหอันนี้คือไอตัวที่แม่จอยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่น้องจ๊ะจ๋า
ไข่ก็มาอุทัยเทวีก็มา
กลัวไอเนี้ยค่ะ เรียกว่าพวงไข่นะคะพวงไข่ของไก่นะคะ
เอาไปต้มอร่อยแซ่บเลย
แต่ว่าอันนี้นะคะทำต้มยำอร่อยมาก โหจ๊ะจ๋าแม่ไม่เคยทำให้จ๊ะจ๋ากินจ๊ะจ๋าก็เลยกลัว ดูสิคะไอหัวเขียวมาแล้วค่ะ
น่าจะหยุยๆอ่ะ
หนูกล้าจับนะแต่ตอนแรกไอ้ห่วงมันดิ้นนะ
เหรอ ยังไงนะจ๊ะจ๋าจับอยู่แล้วพี่ภูมิบอกว่าไง ระวังมันดิ้นเงี้ยเหรอ จ๊ะจ๋าตอนนี้
เดี๋ยวกันนะ
เข้าสู่สภาวะปกติแล้วใช่ไหมถ่ายต่อได้นะคะเอาละค่ะ
อาค่ะปิดตาอยู่ไหน ปิดตาพี่โจปิดเลย
เดี๋ยวเราไม่จอเราถ่ายให้จบคลิปนะคะน้องจ๊ะจ๋าของเราขวัญเสียค่ะ
บีบได้นะ อยากบีบเหมือนเมื่อกี้ก็บีบเลย โอ้โห อยาก คิดออกหรือยังคะ กบก็ร้องเหลือเกินอยู่ข้างหลัง